ทายอายุตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ ทั้งหมด 15 ตัวละครเลยนะทุกคน
15
ทายผิดหนึ่งครั้งโดนแต่งหน้าหนึ่งที คนนี้หน้าโหด
16
ชื่อว่า
เกนยะ
เกนยะอายุ 16 ปีถูกต้อง
強くなれる理由を知った。
โอไฮโยโกไซมัส
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะแม่กุ้งก็มีเกมสนุกๆเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรมาให้ดีไซน์เล่นอีกแล้วนะ
EP
ใช่แล้ว
2
ตามคลิปที่แล้วเลยนะที่แม่บอกว่าจะมาให้ดีไซน์ทายอายุตัวละครในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะ
ใช่
มาวันนี้เรามีตัวละครมาให้ดีไซน์ทายทั้งหมด 15 ตัวละครเลยนะทุกคน
15
วันนี้บทลงโทษของเราถ้าทายผิดนี่เลยค่ะทุกคน
เอาเครื่องแต่งหน้าหนูมาทำไม
<laughs> ทายผิดหนึ่งครั้งโดนแต่งหน้าหนึ่งทีโอ้โหคือจะใช้
ก็คือสมมติแม่อลิสติมาเขียนแบบนี้หนึ่งทีแค่นี้
ใช่ โอเคป่ะ หรือว่าจะเขียนตาเขียนแก้มเขียนปากเขียนอะไรก็ได้ไง <laughs> พร้อมหรือยัง
พร้อม
僕を連れて進め。
ก็คืออายุเนี่ยถ้าให้ทายไปเลยมันอาจจะยากไปใช่ปะดังนั้นแม่จะมีตัวเลือกให้2นะให้2ตัวเลือกนะ
Yes
<laughs> ถ้า ทายผิดโดน พร้อมหรือยังคะ
ไม่มีเวลาใช่ไหม
โอเคไม่จับเวลาพร้อมหรือยังคะ
พอแล้ว
พร้อมแล้วพบกับตัวละครที่หนึ่ง พระเอกของเรื่อง14หรือ15
15
ถูกต้องโอ้โหคนนี้ชื่อว่า
คามาโดะทันจิโร่
อายุ15ปีนะคะทุกคน ต่อไปข้อ2
14
ถูกต้องโอ้ยังไม่ทันบอกตัวเลือกเลยอะ รู้เลยเหรอ
ตอบก่อนดีกว่า
โอ้โห
ตอบก่อนดีกว่า
ข้อ3นะ15หรือ16
16
ถูกต้องโอ้โห ไปไม่รอช้าทุกคน ไปข้อ4กันเลย
15
อะไรเนี่ย ยังไม่ทันบอกตัวเลือกเลย
ชิว
ถูกต้อง อะไรวะ ต่อไป นี่เลย
16ฉันเอง
<laughs> งั้นเราไม่ต้องมีตัวเลือกให้เขาละถูกต้อ
ฉันเอง ฉันเอง
งโอ้โห
ฉันเอง ฉันเองค่ะเธอ
ข้อต่อไป
18
ชิโนบุ18 ปีถูกต้อง โอ้ทำไมรู้อะดีไซน์ เราจะได้ลงโทษดีไซน์ไหมเนี่ย ข้อต่อไปพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว21
<laughs> ถูกต้องงั้นแม่ไม่ให้ตัวช่วยแล้วนะ โอ้โห คนต่อไป
23
เขาคือใครคนนี้
เทนเงิน
ถูกต้องอายุ23 ปีนะทุกคน
เสาหลักเสียม มีภรรยา3 คน
ข้อต่อไปพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เราจะต้องได้ลงโทษดีไซน์สักข้อหนึ่งสิทุกคนข้อต่อไป
27
เขาชื่อว่า
เกียวเม ฮิเมจิมะเกียวเม
ถูกต้องอายุ27 ปี
เสาหลักหินผา
ข้อต่อไปพร้อมยัง
มั้ง14
ชื่อว่า
มูอิจิโร่โทคิโทมูอิจิโร่
ถูกต้อง14 ปี แม่ยังหาเฉลยไม่ทันเลยเนี่ย ข้อต่อไป
21
เขาชื่อว่า
เรนโกคุเคียวจูโร่เสาหลักเพิ่ม
อายุ21 ปีถูกต้องนะคะ โอ้ทำไมตอบได้ทุกข้อเลยอะ กี่ข้อแล้วรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เหลืออีกไม่เยอะแล้วเราจะได้ทำโทษดีไซน์ไหมเนี่ยทุกคนโอ้โห
เดเดเดดีนะดีเด
เขาเป็นเหล่า นักล่าอสูรจริงๆเป็นแฟนพันธ์แท้ ยอมรับละยอมรับข้อต่อไป สุดหล่อ
21
ชื่อว่า
โทมิโอกะกิยูเป็นคู่จิ้นกับชิโนบุ
ถูกต้องนะคะ อายุ21 ปี เก่งจัง พร้อมกับข้อต่อไปหรือยัง
พม่า
คนนี้หน้าโหด
16
ชื่อว่า
เกนยะ
เกนยะอายุ16 ปีถูกต้อง อะไรตอบได้หมดเลย ไม่ต้องมีตัวช่วยก็ยังตอบได้อะไรเนี่ยโอ้โหพวกนี้นี่อ่ะคนต่อไปสุดสวย
19
ชื่อว่า
มิสลิสุดสวย
มิสริอายุ19 ปีถูกต้องนะคะ
เป็นแฟนกับโอบานอน
<laughs> อะไรรู้ลึกรู้จริงรู้ทุกเรื่องเหรอมันต้องมีสักเรื่องที่ดีไซน์พลาดเนาะ จะรู้ทุกเรื่องได้ยังไง
ไม่
ต่อไป
21
ชื่อว่า
ซานิมิสุดโหด
ซาเนมิอายุ
เสาหลัก
21 ปีถูกต้อ
ลม เสาหลักลมเสาหลักลมเสาหลักลม
ง
ตื้อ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 
อะไรรู้หมดเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต่อไปแม่จะถามเรื่องเสาหลักกับเรื่องปราณดีกว่าดูซิจะรู้ลึกรู้จริงแค่ไหน
ได้
มา หมดยังเนี่ยข้อนี้กี่ข้อแล้วเนี่ย
ฉันหน้าฉันยังสวย
สรุปว่า16 เอ้ย15ตัวละครครบแล้วเหรอทำไมเร็วจังอะ
หน้าฉันยังสวยหน้าฉันยังสวยหน้าฉันยังมอ
เดี๋ยวก่อนตอบได้หมดทุกตัวเลยเหรอ ไม่ต้องมีตัวเลือกให้ด้วย ฮะบอกชื่อปุ๊บตอบได้ปั๊บ โอ้รู้ลึกรู้จริงรู้ขนาดนั้นเลยเหรอแฟนพันธ์แท้จริงนะตัวจริงเลยนะเนี่ยทำไมจำได้อะ
เพราะว่าฉันเก่งฉันเป็นคันโอดตัวจริง
โอ้โหขนาดนั้น น้องๆทางบ้านตอบได้กี่ตัวละครเอ่ยใครตอบได้หมดทุกตัวละครเหมือนดีไซน์บ้างเฮ้ยโอ้ทำไมจำกันได้ดีขนาดนี้เลยแม่กุ้งยังจำไม่ได้เลยนะทุกคนและนี่เครื่องแต่งหน้าของเรา กะว่า
ของหนู
จะเอามาลงโทษเขาซะหน่อยก็ไม่ได้ลงโทษไม่เป็นไร
เพราะว่ามันช่วยหนูเพราะว่ามันเป็น
ในเมื่อ รู้ลึกรู้จริงขนาดนี้ เกมต่อไปแม่จะให้ดีไซน์ทายเกี่ยวกับปราณ14 ปราณ ของเหล่านักล่าอสูรมีปราณอะไรบ้างและ
โดนแน่นอน
ใครคือผู้ใช้ปราณเหล่านั้น
โดนแน่นอน วันนี้แม่หนูตอบถูกหนูต้องแต่งหน้าแม่
มา ไม่ได้มีในข้อตกลงมาอันนี้แม่จะไปใช้ใน EP 3 นะให้ดีไซน์ทราย14 ปราณ ว่าใครเป็นผู้ใช้ปราณเหล่านั้นเราจะต้องได้แต่งหน้าดีไซน์ให้ได้ทุกคนโอเคมาติดตามชมใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะแม่กุ้งกับน้องดีไซน์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย ทำไมตอบได้หมดเลยอ่ะ